สวัสดีค่ะ มาพบกับย่าใหญ่อีกนะคะ เช้านี้ ย่าจะมา พูดให้ฟังว่า ในทุกหลักการเนี่ย ที่เขาวางหลักการ principle ต่างๆเนี่ยทุกหลักการเนี่ยมันมีเหตุผลของมันนะคะ ทุกหลักการมีเหตุผลค่ะ ทำไมถึงเป็นข้อนั้นเป็นอย่างนี้ 1 2 3 4 5 มีหลักการอย่างนี้ ก็มันมีเหตุผลของมัน นะ หรือ ทำไมถึงทำอย่างนี้ ย่าก็เลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็สามารถสร้างหลักการให้กับตัวเองได้สิ บอกก็ได้สิ ใช่ไหม ย่าเนี่ยเป็นคนหนึ่งแหละที่ บอกเลยว่าบางทีไม่ชอบทำตามหลักการที่เขาให้มา คืออ่านเป็น ความรู้หรืออ้างอิงหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อ expand my idea ใช่ไหมก็คือเพื่อที่จะขยาย ความคิดของเรา นะหรือบางทีก็ใช้แบบนี้ว่า ถ้าเราไม่รู้อะไรเลย สิ่งใหม่ที่มีในความคิดเรามันจะต้องเป็นของเรานะคะเป็นสิ่งใหม่ นะคะ ในเมื่อ ชาวตะวันตกทั้งหลายยังเป็นเจ้าทฤษฎีได้ทำไมเราจะเป็นไม่ได้นะ ด้วยความคิดนี้เนี่ย ย่าถึงบางทีเราจะไม่ค่อยยึดติด นะคะอย่าไปยึดติดกับ principle ต่างๆมากมายนะคะ ที่มาพูดเรื่องนี้เนี่ย ก็มานั่งคิดว่าเอ้ย เวลาที่เราเขียนจดหมายหรือใดๆก็ตามเนี่ย เอ๊ะ ทำไมเราต้อง บรรยายความตัวเอง บรรยาย กิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ถ้าเกิดคุณจะรับรองคนคนนี้คุณก็ต้องให้ ผู้ที่รับสารเนี่ยได้รู้ว่าคนคนนี้มีคุณสมบัติอะไรอย่างไรดี มากน้อยหรือมี สิ่งที่ตรงใจกับ ผู้รับสารอย่างไรใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย เอ๊ะ ทุก recommend letter เนี่ยจะต้องมีเรซูเม่ไหม จำเป็นไหมล่ะคะมันก็ต้องจำเป็นเห็นไหมเนี่ยย่าก็มานั่งคิด มันต้องมีเรซูเม่เพื่อ ประกาศให้โลกรู้ว่าคนนี้มีประสบการณ์ในชีวิตอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อเป็นการโฆษณาตัวของผู้เรียน ผู้ที่จะไป apply อันนั้นเป็นประเด็นหนึ่งใช่ไหม ย่าก็ทำมาโดยตลอดเรซูเม่นี่ขาดไม่ได้ พอจากนั้น เอ๊ะ บางทีเนี่ย เด็กนักเรียนที่จะไป apply อยู่เนี่ยยังไม่มีเรซูเม่ที่มัน มากมายอะไรนะฮะเพราะมันมีแต่การเรียน พอมันมีแต่การเรียนเนี่ย เรซูเม่ย่อมเกิดไม่ได้เกิดมาก็มีแบบ มันไม่น่าดูอ่ะ นะคะมีแต่ คุณสมบัติส่วนตัวว่าชื่ออะไรอายุเท่าไรเรียนอะไรมาบ้าง แค่นั้นเอง สิ่งหนึ่งที่มีก็คือใบเกรด นั่นคือผลของการเรียน นะได้แหละ เพราะฉะนั้นคุณเริ่มเปลี่ยนแล้วคุณต้องส่งหลักฐานการเรียนแล้ว ใช่ไหมคะให้รู้ว่าวิชาใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับ การที่จะไป apply เนี่ยมันมี การอะไรมีผลงานเป็นอย่างไรเข้าตาไหม จะไปเรียนด้านวิศวะมันก็จะต้องมีเคมีฟิสิกส์หรืออะไรที่ เป็น A B หรืออะไรแล้วแต่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นนักเรียนก็คงจะต้องเป็น transcript ใช่ไหมฮะ แต่บางทีการไปเรียน ในระดับ สมมุติปริญญาโทอย่างเงี้ย ต้องสมมุติเลยเป็นเรื่องจริง การไปเรียนปริญญาโทเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเขา require การที่คุณต้องไปทำงานมา ระยะหนึ่งก่อน เพื่อให้เกิดประสบการณ์ใช่ไหมฮะ แต่บางทีเด็ก ถ้าเกิดคุณไปทำงานมาก่อนคุณก็จะต้องให้ใครให้เจ้านายคุณ recommend ไปว่าคุณทำงานเป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่สิ่งหนึ่ง ที่เด็กๆโดยมากจะไปเลยแล้วโดยที่ไม่มี เรซูเม่ ใช่ไหมฮะคุณก็จะต้องหาอะไรเหมือนอย่างย่าเนี่ยย่าพยายามหาผู้เรียนคนหนึ่งใช่ไหมฮะ หนูทำอะไรมาบ้างขณะที่เรียนอยู่ นะเพราะว่าอยู่ในต่างประเทศเนี่ยทำไมเขา require ประสบการณ์เขาต้องการคนที่สามารถทำงานเป็นทีมได้ดี นะคุณต้องสามารถ participate in teamwork ได้ยอดเยี่ยม ย่าก็หาเด็กคนนี้ไปทำกิจกรรมอะไรบ้างโอ้กิจกรรมก็ไม่ค่อยมี มีอะไรอ่ะ อ๋อมีกิจกรรมหนึ่งซึ่งเป็นงานกลุ่มงานอะไร อ๋อย่าก็มา make เป็น storytelling เลยว่าเรื่องงานทีมเวิร์กเนี่ยเขาเคยเป็นงี้งี้งี้เล่า ต้องนำมาเล่าอ่ะ ต้องนำมาเล่า ถามว่า ต้องเป็นเรื่องจริงนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาย้อน trace ประวัติมาแล้วเราก็จะเดือดร้อนใช่ไหมคะ ทุกอย่างต้อง based on the real one นี่ไง เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเหตุผลและความจำเป็นทั้งนั้นนะ ไม่มีหลักการใด ๆ ที่มัน fix ไม่ fix นะเรซูเม่มีไม่มีมันแล้วแต่กรณีพอมากรณีที่ย่าต้อง recommend คนไป seminar ไป meeting คนนี้เหมาะสมอย่างไร เขากำลังมองดูเรื่องอะไรฮะ การไป seminar you have to อะไรแลกเปลี่ยน change your ideas ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะต้องมีพื้นฐานความรู้ หรือประสบการณ์นะคะด้านที่คุณจะไปนะย่าต้องหาและหลักฐานว่าเขาผ่านเรื่องนี้มาอย่างโชกโชน เช่น ความปลอดภัยเขื่อนคนนี้โหดูแลเรื่อง Dam Safety มาเป็นเวลา 5 ปีแล้ว 5 year experience in dam safety แล้วยิ่งกว่านั้นเขายังเป็น chief ด้วยนะอะไรอย่างนี้นะเป็น director of this section พอจากตรงนี้ใส่เรซูเม่ว่าเป็นจริง จากนั้นทำไง จากนั้น ภาษาเป็นเรื่องจำเป็นในการที่คุณจะไป participate ใช่ไหมภาษาเป็นเรื่องจำเป็น โอ้คนนี้ผ่านเกณฑ์ของการเป็นอะไร ด็อกเตอร์ graduate ในระดับ doctorate แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไว้ใจได้ อ้าว doctorate แต่ว่าเป็นไงคะใช้งานจริงล่ะ อันนั้นมันเป็นเวลาเรียนถูกไหม ใช้งานจริง ตรงนี้แหละ ที่ย่าจะต้องเป็นคน ยืนยันล่ะ ต้องรับรองไปละว่าคนคนนี้ภาษาอังกฤษดีจริง ย่าจะต้องมีหนังสือของย่าว่า คนนี้ทำไมต้องเป็นย่า เพราะย่าเป็นครูภาษาอังกฤษไง ย่ารู้ดีในการที่จะประเมินว่าคนคนนี้มีภาษาเป็นระดับไหนใช้งานได้จริงไหม พอย่าไป recommend เขา ย่าก็ไม่ลืมที่จะ recommend ตัวเอง ใช่ไหม recommend ตัวเองย่าก็เลยต้องใส่ CV ตัวเอง ย่าต้องใส่ CV ตัวเองลงไป ว่าย่าผ่านอะไรอะไรอะไรมาบ้าง เกี่ยวกับการสอนการงานนะคะว่ามีประสบการณ์อย่างไรนะคะเพียงพอที่จะเป็นผู้ที่ไปเป็นอะไรอะ commentator <laughs> evaluator ใช่ไหมได้ไหม ย่าก็นี่ไงทุกอย่าง principle เนี่ยมัน based on your reasons ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าไป fix นะคะคุณต้อง vary ตามเหตุการณ์ตาม situation ตามเคสนะคะ นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งว่าอย่าไปติดยึด คุณสามารถจะเป็น creator ได้ตลอดเวลานะคะนี่คือ you must be creative all the time เพราะฉะนั้นผู้เรียนในตอนนี้ครูจะเน้น ไม่ครูย่าจะเน้นในเรื่องการแสดงความคิดเห็น ต้องหัดฝึกคิดทำอย่างนี้เพราะอะไร คุณต้องรู้เหตุผลในสิ่งที่คุณจะดำเนินการหรือจะทำ ต้องมีbackup มาตลอดเวลา ไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆ อ๋อ อยากทำ อยากทำ โดยไร้เหตุผล เพราะฉะนั้นผลของการกระทำมันก็จะเหมือนไร้จุดหมายนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องฝึกให้ผู้เรียนมีเหตุผล support หลักการของตัวเองเสมอๆนะคะ เพราะนั้นทุกหลักการมาจากเหตุผลทั้งนั้นนะคะย่าขอฝากความคิดนี้ไว้นะหรือ concept แนวความคิดนี้นะไว้กับทั้งผู้สอนและผู้เรียนทุกท่านนะคะ ถือว่าคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ย่าขอฝากไว้เท่านี้ก่อนค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ